สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ 4 Rider War เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เราจะมาแนะนำจุด community เล็กๆน้อยๆนะครับผม จะมีจุด AFK นะครับ แล้วก็มีที่ตั้งร้านขายของเนาะ แล้วก็มี เฮ้ย ใครอะ แล้วก็มีโต๊ะบาคาร่าครับ มี NPC ขายหวยนะ ก็จะซื้อสามารถซื้อได้ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับ ตรงนี้มีตู้เซฟ แล้วก็มีจุด craft บัตรขายของนะครับสำหรับใครที่อยากจะตั้งร้านขายของนะ ก็มา craft ตรงนี้ แล้วก็มาตั้งร้านตรงนี้ได้เลย เราจะมาแนะนำระบบรับของมาเป็นกลุ่มนะครับ สามารถดูได้นะครับตรงห้องอีเวนต์ตรงนี้นะ ว่ามา 3 คนได้อะไร มา 5 คนได้อะไร มา 10 คนได้อะไรนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เวลากด E เข้าไปปุ๊บ จะมี 3 คน 5 คน 10 คน สมมุติว่าวันนี้ผมมากัน 3 คนนะ ผมก็จะ generate นะครับ generate คือการสร้างโค้ดนะครับผม ปุ๊บ โค้ดดูยังไง โค้ดดูจากตรงนี้ครับ CRW ขีด 71S นะครับผม แล้วก็ทีนี้พอได้โค้ดมา เราเอาโค้ดตรงเนี้ย ถ่ายรูปโค้ดตรงเนี้ย หรือว่าบอกโค้ดตรงเนี้ยให้เพื่อนที่มาด้วยกันนะครับ ทีนี้ผมจะ delete ของผมไปก่อน แล้วผมจะเป็นคนกรอกโค้ด ทีนี้พี่เหนือสร้างโค้ดหน่อยครับ
โอเค สร้างแล้ว
โค้ดอะไรครับ
CRW
สักครู่นะครับ
ขีด
อันนี้นะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเป็นคนสร้างแล้ว แล้วชวนเพื่อนมาให้เพื่อนกดตรง activate code ตรงนี้นะ ไม่ต้องไปกด gen นะ gen นี้สำหรับคนเป็นหัวตี้สร้างโค้ดนะครับ Activate เข้าไปปุ๊บ รหัสอะไรนะครับป้าเหนือ
CRW
C
ขีด
C R W นะครับ ขีด
DPL
D P L นะครับ
PL
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กด activate ไปปุ๊บ เห็นไหมก็จะมี 2 คนละคุณอามารุใส่ไปปุ๊บ เห็นไหมครบละ พอครบเสร็จปุ๊บ เราก็กดโค้ดนะครับ ครบละ ทีนี้รอหัวหน้าเขากดยืนยัน พอกดยืนยันปุ๊บ
เรียบร้อยครับ
เห็นไหมครับ ทางขวาล่างจะมีคำว่า Steam Bag นะครับ กดเข้าไป นี่จะมีรถแบ่งกันเลยนะครับ ว่าของใครจะถือเท่าไหร่ สมมติว่าอัญมณีเนี่ย ผมให้ถือคนละ ผมตกลงกันแบ่งคนละ 5 ผมก็กดแค่ 5 พอ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะ refresh ไป อย่างกาชาเนี่ย ผมขอ 35 ลูกแล้วกันเนาะ เนี่ย กาชาผมขอ 35 ลูก ปึ๊บ ใส่ไป 35 confirm เห็นไหม มันก็จะลดลง ทีนี้รถเช่า 7 วัน 100 โล เราก็มาตกลงกันว่าใครจะเอา สมมติว่าผมเอาแล้วกัน ว่าผมก็ใส่ไปปุ๊บทีนี้ก็หมด พอหมดแล้วนะครับไม่สามารถสร้างโค้ดใหม่ได้อีกแล้วนะก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ตลอดเลยคนที่กรอกไปแล้วก็ไม่สามารถ มากรอกซ้ำหรือว่ามาลงทะเบียนซ้ำได้นะครับ โอเคครับก็ขอจบการรับของมาด้วยกันแค่นี้นะครับขอบคุณครับ